เมื่อคืนก็ฟินกันเรื่อง
มีคนน้ำตาคลอจริงๆนะ
ใช่เมื่อคืนก็ฟินเรื่องน้องเบลแต่เมื่อวานเขาฟินฟินเรื่อง หนูอะจ้ะ
อะไรนะ
หนูไหนหนูอะไร
หนูแอปอะจ้ะ
ไม่มี
โพลิพัทลงไง
อะไรหรอ
นี่โพลิพัทลงใน ไอ จีเลย
อ่า
บอกว่าเมื่อวันก่อนน่ะ
โอ้ยแวบหนึ่งเนาะก็ยัง <laughs> เออประมาณสองวิ
เออ
เออ
ก็คือมีคนไปส่งไงที่สตูสามแซบไงคะ
เออ เออ
นี่บอกว่าเป็นวันว่างของ คุณนนท์กุลเขาอย่างนี้นะมาถึงก็ไหว้ทีมงานทุกคนอย่างดีเลยเหมือนเป็นผู้จัดการส่วนตัวของพี่แอฟก็มิปานอันนี้อ่านตามข่าวนะจ๊ะ
เออ
<coughs> เขาบอกว่างานนี้ก็หนีไม่พ้นเจอสองพิธีกรร่วม
จ้ะ
อย่างพี่หนุ่มนะแล้วก็พี่ชม
ค่ะ ค่ะ
แซวเต็มๆเลยเล่นเอาพี่แอฟเขินไปไม่เป็นเลยทีเดียว
นี่เขินไปไม่เป็นปะ
คือ พี่หนุ่มกับพี่ชมเนี่ยนะแซวเนี่ยก็ประมาณนึงแล้ว
อืม
เจอแขกรับเชิญเข้าไปค่ะ
เออ
พีพีบิวกิ้นคือไม่หยุด
เหรอ
แซวไม่หยุดแซวทุกจังหวะ
คือเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคุณพีพีและคุณบิวกินเนี่ยเขาเป็นเอ่อต้นตำรับคนไทยพูดไปเรื่อยอยู่แล้วนะ <laughs> เขาสามารถ
<laughs> แล้วแบบ <laughs> ขี้แกล้งอ่ะขี้แกล้ง
เสริมบทสนทนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้เขามีข้อมูลดิบเถอะ
บิวกิ้นบอกว่าเข้าใจผมเถอะปกติผมเป็นโรคชอบข่าวบันเทิง <laughs> ตลกว่าผมชอบผมชอบเสพข่าวบันเทิง
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออ
เออน่ารักดี
สามแซบนี่แซบจริง
อันนั้นอันนั้นก็คือใน
แล้วแม่ชมก็แซวแม่ชมก็น่ารัก
อืม
อันนั้นก็คือในรายการเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามแต่ว่า
ห้าแซบกันไป อืม
เมื่อวานเนี้ยเห็นบอกว่า
อืม
เอ่อพี่นนท์เขาก็เจอนักข่าวนะ
ยังไม่จบเหรอคะ
เฮ้ย
ยังไม่จบอ่ะ
เอางานเดียวกับพี่เบลนี่เนี่ย
อืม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 
อ๋อ
เราเปิดเสียงไหม
อ๋อ คมชัดลึกอวอร์ด
อ๋อไม่มีเสียงเหรอพี่นนท์เขาก็เจอนักข่าวก็ไม่รอดโดนนักข่าวแซวบอกว่าล่าสุดทำหน้าที่เป็นผู้จัดการพี่แอฟไปแล้วซึ่งพี่นนท์ตอบว่า พี่แอฟรู้ยังว่าพี่นนท์ตอบว่าอะไร
รู้ประมาณนึง <laughs> แล้วไอ้อะไม่ไม่ไม่ได้เป็นแหม
ไม่พี่นนท์เขาก็ตอบว่าวันนั้นว่างเลยอาสาไปส่งเพราะว่าพี่คนรถของเขาไม่ว่าง
เฮ้ ย อ่า
พี่เขาขับเองได้แหละแต่อยากทำตัวเป็นคนสนิทใจที่ดีบ้าง
เออ
นี่อ่านทุกประโยคเลยนะกลัวอ่านผิด
ก็ดีนะอบอุ่นนะ
เลยเป็นผู้จัดการส่วนตัวชั่วคราวนี
ดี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 ่ดี
ส่วนที่แฟนๆคาดหวังว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้น้องนนท์บอกว่าหวังว่าเร็วๆนี้เหมือนกันเพราะผมก็อยากขยับสถานะเหมือนกันเป็นไปในทิศทางที่ด
โอ้ โอ้
ไม่ต้องบิ้วเลย
ีมากขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ก็เธอไม่ได้ยินหรือไงเขาบอกว่าก็อยากมีข่าวดีเหมือนกันคือไม่ใช่ว่าเออพอเราอยากให้มีข่าวดีแล้วนนท์แบบก็พูดไม่พูดอะไรเฉยๆแต่นี่นนท์พูดว่าก็อยากมีข่าวดีเหมือนกันและยังไม่พอยังจะมีหน้ามาพูดอีกว่าก็อยากขยับสถานะเหมือนกัน
ค่ะใช่ไง
ไม่ให้หนูโอ้โอ้ได้ไงล่ะ
แต่เขาบอกว่า
นิ้วสุดตัวสุดตัว
เขาบอกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ส่วนคอมเมนต์โอ้ยไม่อยากจบรายการเลยมันยาวอยากอ่านเรื่อยๆส่วนคอมเมนต์บอกว่า
อ่านสิ
อะไรนะ บอกว่ายังไม่ทันแต่งงานพูดถึงการมีลูกคนที่สองแล้ว
นี่มัน
นนท์ตอบว่า
เออ
ผมว่าพี่แอฟพูดค่อนข้างเคลียร์แล้วนะครับ มันเป็นประเด็นที่ถามขึ้นมาเลยเป็นคำตอบในทัศนคติของพี่เขาว่ามองยังไง
เออ มุมมอง
และถ้าเกิดมีลูกคนที่สองเขาคิดยังไงมากกว่า นี่ฉันอ่านแบบดูแบบเคร่งขรึมไปไหมมันดูแบบ
อืม
เธอต้องอ่าน เธอต้องอ่านจะได้ดูซอฟต์ลงนิดนึงปิดท้ายปิดท้ายปิดท้าย
ไม่มีแล้ ว ไม่มีแล้ว
อะไรเรื่องไหน
ย่อหน้าสุดท้ายย่อหน้าสุดท้าย
อะไร
เดี๋ยวฉันอ่านมันจะกลายเป็นข่าวแบบ อืม
เดี๋ยวฉันร้องไห้อีกอ่ะ
เออ ยังไงไง
ไป
ลูกสาวลูกสาวอีกคน
<laughs> ส่วนตอนนี้คู่เราสถานะเรียกว่าอะไร
เออ
นนท์บอกเหมือนเดิมครับ
โอ
แล้วก็ยิ้มอย่าง innocent ของเขาอ่ะ
้
อืม แต่เราก็สนิทใจกันมากขึ้นครับ อืม
เออ
มันเป็นเรื่องของมุมมองมากกว่า เรื่องบางเรื่องก็อาจจะต้องเป็นเรื่องส่วนตัวไว้ก่อน ถ้าเกิดเรื่องนี้ผ่านเมื่อไหร่
อืม
จะขยับสถานะแน่นอนครับ เอ
อ่า
อ คือตอบได้ในทิศทางที่แบบ มันเป็นเส้นเดียวกับแม่แอฟนะ
ใช่
ผ่านไหมคะคุณแม่
<laughs> แต่ว่าหนูชอบนนกุลก่อนนะ
อ้าว ถามว่าผ่านให้ลูกสาวไหมคะ
อ่านสิคะเขาทัศนคติเขาดีมากเลยเขาเป็นผู้ใหญ่มากอาร่วมงานกับเขาอะ
มาก มาก กว่าอายุ
อารู้สึกว่าแบบหรือฉันยังเป็นผู้ใหญ่ไม่มากพอ เพราะว่านนท์เป็นผู้ใหญ่มากจริงๆตั้งแต่ที่อาเจอ
ก็มันไม่ได้อยู่ที่อายุ มันอยู่ที่ทัศนคติ
ใช่